สิบสาม พระสิงคาลมาตาเถรี ภิกษุณีผู้เลิศทางศรัทธาธิมุต อดีตชาติสมัยพระเจ้าปทุมุตตระ นางเกิดในตระกูลอำมาตย์ผู้มั่งคั่ง ในกรุงหังสวดี ได้เข้าเฝ้าฟังธรรมกับบิดา ฟังแล้วเกิดความเลื่อมใสจึงออกบวช ต่อมาได้ฟังธรรมจากภิกษุณีรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายฝ่ายศรัทธาธิมุต ท่านจึงปรารถนาตำแหน่งนั้น แล้วบำเพ็ญไตรสิกขาอย่างยิ่งยวด ดังนั้นพระพุทธเจ้าปทุมุตตระทรงแสดงธรรมแก่นางว่า บุคคลผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว ตั้งมั่นดีในพระตถาคต มีศีลอันงามที่เป็นอริยเจ้ารักใคร่และสรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ มีความเห็นตรง นักปราชญ์เรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ไม่ขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีปัญญา เมื่อมาระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงหมั่นประกอบศรัทธา ศีลปสาทะ และความเห็นที่ชอบธรรม แล้วทรงพยากรณ์ว่า ความปรารถนาของท่านจักสำเร็จในสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะ ชาติสุดท้าย นางเกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ มีชื่อว่าสิงคาลมาตา บาลีเอกนิบาตเรียกสิกขาลมาตา มีบุตรชายชื่อสิงคาลมานพ ซึ่งเป็นผู้มีความเห็นผิดเรื่องบูชาทิศ เที่ยวนอบน้อมทิศจนพบพระพุทธเจ้า เสด็จบิณฑบาต ทรงให้โอวาทแก่เขาที่หนทาง พระเถรีเล่าย้อนหลังให้พระพุทธเจ้าฟังว่า เมื่อพระองค์แสดงธรรม บุตรของหม่อมฉันส่งเสียงร้องน่าประหลาดใจ มีบุรุษและสตรีสองโกฏได้บรรลุธรรม ครั้งนั้น นางได้เข้าไปยังที่ประชุม ฟังภาษิตของพระพุทธเจ้า และบรรลุโสดาปัตติผล จึงออกบวชเป็นภิกษุณีเพื่อจะได้เห็นพระพุทธเจ้าทุกๆวัน ท่านเจริญพุทธานุสติอยู่ไม่นาน ก็บรรลุอรหัตผล และคุณวิเศษทั้งหลาย ท่านเป็นผู้ไม่เบื่อที่จะเห็นพระพุทธเจ้า ต่อมาจึงทรงยกย่องเถรีนี้ว่า เป็นภิกษุณีผู้เลิศทางศรัทธาที่มุต คือหลุดพ้นด้วยศรัทธา คือมีศรัทธาเป็นตัวนำ น้อมใจไปด้วยศรัทธา อรรถกถาว่า นางแต่งงานกับชายที่มีสกุลเสมอกัน มีบุตรคนหนึ่งชื่อสิงคาลกุมาร ทำให้นางได้ชื่อว่าสิงคาลมาตา นางมีศรัทธาในพระพุทธเจ้ามาก ไปวิหารเพื่อฟังธรรมเนืองๆ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่สบายแก่นาง นางบวชเป็นภิกษุณี และบรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็เพราะความมีศรัทธานั่นแหละ สิงคาลมานพ อรรถกถาทีฆนิกายเล่าว่า สิงคาลมานพเป็นบุตรของคฤหบดีผู้ร่ำรวยในกรุงราชคฤห์ มีทรัพย์มากถึงสี่สิบโกฏ บิดามารดาของเขาเป็นพระอริยสาวกชั้นโสดาบัน แต่สิงคาลกะกลับไม่นับถือ ไม่ศรัทธาในพระรัตนตรัย แม้มารดาจะพูดขอให้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า หรือไปนั่งใกล้พระสารีบุตรและพระเถระอื่นๆ จะได้ฟังธรรมบ้าง เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ไป ด้วยเหตุผลว่า เมื่อไปแล้วก็ต้องไหว้ เมื่อก้มลงไหว้หลังก็จะเจ็บ หากต้องนั่งบนพื้นเข่าก็จะด้าน ผ้าก็จะเปื้อนจะเก่า เมื่อมีการพูดคุยกันก็ต้องคุ้นเคยแล้วก็ต้องนิมนต์ ต้องถวายข้าวของ ทรัพย์ทั้งหลายก็จะเสื่อมไป แม้มารดาบิดาสอนสั่งจนตลอดชีวิตก็ไม่สำเร็จ ก่อนตายบิดาจึงออกอุบายสั่งเสีย ให้เขานอบน้อมทิศทั้งหลาย เพราะสิงคาลกะจะไม่รู้ความหมาย ก็เที่ยวนอบน้อมทิศไปเรื่อยๆ หากพระศาสดาหรือพระสาวกเห็นแล้ว จักสอบถามและแสดงวิธีนอบน้อมทิศที่ถูกต้อง เขาจะเกิดศรัทธาแล้วกระทำบุญ ครั้นกระทำสรีระศพบิดาแล้ว เขาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ออกจากกรุงราชคฤห์ มีผ้าและผมเปียก เพราะเหนื่อยจากการประคองอัญชลีนอบน้อมทิศทั้งหลาย คือทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องล่าง และทิศเบื้องบน รวมหกทิศ ขณะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาในกรุงราชคฤห์ ทอดพระเนตรเห็นเขานอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่ จึงตรัสถามว่า ทำไมจึงทำเช่นนั้น สิงคาลกะทูลว่า ทำเพราะบิดาสั่งไว้ ตรัสว่าในอริยวินัยไม่ได้สอนให้ไหว้ทิศอย่างนี้ เขาทูลถามว่าแล้วจะพึงปฏิบัติอย่างไร จึงทรงแสดงสิงคาลกสูตรว่าด้วยกรรมกิเลสสี่ การไม่ทำความชั่วด้วยอคติสี่ อบายมุขหก มิตรเทียมสี่ มิตรแท้สี่ และทิศหก เช่น ทิศเบื้องหน้าได้แก่มารดาบิดาเป็นต้น จบแล้วสิงคาลกะมานพเกิดความเลื่อมใสในพระธรรมเทศนา แสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต เฉลี่ยทรัพย์กระทำบุญแล้วมีสุคติเป็นที่ไป พุทธศาสนสุภาษิต อุทธัง ปาทะตลา อัมมะ อโทเว เกสมัทธกา ปัจจเวกขสุมัง อสุจิง ปูติคันธิกัง แม่เจ้า ท่านจงพิจารณาร่างกายนี้ เบื้องต้นตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องล่างตั้งแต่ปลายผมลงมาว่า เป็นของไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นเน่า